มาแต่งหน้านะครับ งานวันนี้ที่ เมืองวัฒนลงคอยนะพี่น้อง <laughs> งานวันนี้อยู่ที่สระแก้วนะครับ อยู่อรัญประเทศนะครับ เนาะเดี๋ยวขอแต่งหน้าจากบาทกัน วันนี้ขั้นตอนลงร่องพื้นนะฮะ <laughs> โอ้นัวหัวมวนกันไปนะฮะ เมื่ออื่นเรียนอยู่กทม ข้างสถานีรถโดยสารหมอชิตสองนะครับ บีมาแล้วเหรอ
เออ รีบบังคับ
กินข้าวไป
ยังยังเลยกินแต่กาแฟ
ตอนนี้แน่นท้องมาก
ฮะ
<laughs> มื้อนี้แน่นท้องแฮงเขาพาลงไปกินข้าวแต่บ่าย
เขาเคยขายบัตรจักโมง
สองครึ่งบ่มื้อนี้
ก็เลยได้มีอันฟ้อนลำเพลินอะไรกับเขาไหม
ไม่ได้
กูงงว่าแบบนัดแต่ว่าพากูออกมา
ได้ไปซ้อมบ่บัดนี้
ว่าเหรอกูว่าเขาห้ามหอดเลยกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาซ้อมอะไรยังไง
ไปถามเขาเอา น่าจะท่าเดิมแหละคิดว่าไม่น่าบล็อกท่าใหม่หรอก
ตั้งแต่ เดี๋ยวต้องหนู
สิยังเจ้าเท่านั้น
ไม่ต้องทำอะไรอะไร
เมื่อใดมาสวยก็บอกให้เขากางออกให้ของนั่นนะอย่าไปกางเอง คันกางเก็บเองเขาจะโยมาหาง่าย แต่ว่าเราน่ะบ่ทัน
ไม่บางทีแบบกูก็มาเร็วกว่านี้
มึงก็ทักบอกน้องต่อก็ได้ กางของให้พี่แหน่ว่าจั่งซี้
แต่งหน้าอย่างก่อนว่ากูว่าไม่อะไรเดียวหอดบ่ได้อีหยังคอนแทคเลนส์ก็บ่ได้
พาดหมู่บ้านนี่แบบลืมของไปทั่วแม่บี จักกูวางของไว้ไหนเนี่ย เอ้าโทรศัพท์หายแล้วทีนี้นัดกับพี่ว่านกูก็ลืมเนาะว่าพี่บ้านพี่บ้านรอพี่ว่านนางรออยู่ในรถนานมาก
เราไปส่งบอกแต่เรื่อง
บ่เรารอเราว่าเออพี่เดี๋ยวพี่ไปเจออยู่อยู่รถนะอิหยังซี้แหมคุยกันกับพี่หมวยเล็กบ่ทันได้แล้วจั่งซี้บัดนี้ลืมอ้ายบัดนี้ลืมเอื้อยเจ้าของบัดนี้โอ๊ยชั่วคักคือว่านางเอกบีปังแท้
ฟังกับ
ยืมค่าเต้นแหน่เด้อมื้อนี้
อาปากกับค่ะปังกับเบิร์ดทันทีเลย
<laughs> เอาไปใช้หยังระดับทัศนี
เราสองกลุ่มค่ะหมู่บ้าน
เอามึงซื้อให้ไผ
ก็ของเราไงกูก็จ่ายของเราใช่ไหมแล้วพี่เจก็พี่เจก็ติดกูไปอีกสามร้อยก็เลยว่า
บ่ได้คืนแต่
พอแล้วบอกว่าเราขึ้นหรอแต่ว่าเรากับว่าได้ขึ้นนะแต่ว่ากูก็บอกไม่เป็นไรไงแต่เราการซัก
อ๋อ เอออันที่อันนั้นน่ะเดี๋ยวกูหาร
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่หลายๆวันกูก็เลี้ยงกู
โอ๊ยทัศนีเลี้ยงพี่น้อง <laughs>
ให้ได้เลี้ยงแน่จ้า
ให้ได้เลี้ยงแหน่จ้าติ
ถ้าเบียร์สิมานคือพระเอกเนาะ
โอ๊ยเบิดหลายก็อิหยังเกาะเขาเรียกนะเบิดหลายก็อันมาลัย
เมื่อไรก็ได้
<laughs> แต่ก็แบบมันเป็นการต้อนรับเนาะมึงกูพูดเลย <laughs> มันต้องเต็มที่อ่ะ
ไม่หรอก
เออ
ไม่อยู่มันได้ได้ในใจนะนะ
อืม <laughs>
คันคันได้โจกดักจะฟ้องเครียดพวกบอกเพราะกูมีเงินให้จบแล้ว
อะไรสับจกดาก <laughs>
จบดาบ อยากได้คอนแทคเลนส์น่ะไม่มีห้ามสายตา
เออ
มึงใกล้แล้วเหรอแต่งงาน
หืม
แต่งงานยัง
เพิ่งลงแป้งเนี่ยเพิ่งลงลงห้องเพิ่นเสร็จ
ถามแค่แล้ว
<laughs> ข้าว
เปล่าค่ะ
จิบ ผ้าหล่อ <laughs> มาออกกล้องให้หน่อยถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
ออกไงรีบแต่งหน้า
เออเดี๋ยวไปหาทั้งนั้นอ่ะ
อย่าเข้ามานะรกมาก
เดี๋ยว
กูตาของออกกูยังไม่จัดอะไรเลย
<laughs>
ที่อยู่เนี่ย
กูอีกนานอยู่นู่นแหละเขียนคิวเสร็จ
อย่าเพิ่งเข้ามานะ ไม่ได้แบบซักผ้าไปด้วย
<laughs> โอเค <laughs>
อ้าย
ฮะ
มื้อนี้มื้อนี้อ้ายมาแรงเลยเด้อนี่ เพลงเต้ยอ้ายแหม
ตัว มันจะถือกบอ
เพลงเต้ยอ้ายแหม
มันจะถือกบอ
มีแฟนคลับบอก sample จักหน่อยเนี่ยแต่บ่ผมก็เลยย่างมาหาอ้ายนี่อ้ายอยู่ไสผมก็ย่างมาเลย
ผู้ใดแม่ผู้ใดผู้คนนั้นซื้อผู้ใด <laughs>
โอ้ยหลายคนหลายคน เขาจะบอกว่าได้ผู้ใดร้องเพลงอัน
โอ้ ยเนาะ
วอนวัยรุ่นประสานมื้อนี้มาแรงเลยเนี่ยอะไรประเทศสระแก้วนี่
หมีมันนี่ มันนี่กดดันมาครับโหบ่
เพราะว่ามีแต่เจ้าของภาษาเนาะ
มาแรงเพิ่นไง คันว่าถึงเนาะโอ้ยขอโทษนะครับขอโทษนะครับโอ้ยลงลงสิเนาะ
<laughs>
<laughs> มานี่ล่าสุดขึ้นรถพี่น้อง
เป็นอย่างนี้
เกสุภัตตา กับอ่าแม่เนตรนภาพยาแล้ว ห้องเบ้ข่อยเบิดเหมือนแต่ว่าข่อยเบื่อ มีไอ้เก๋ลูกเคยไหมโอ้เจี๊ยบนึกว่าสั่น ทั้งแม่เนตรทั้งพี่เก๋โอ้ยข่อยอยากหัวนี่แหละ
ก็อยู่กับบ่แม่นเสด็จแล้วหลอกบ่ครับ
อย่าไล่สดเด้อมันนี่ข่อยอยากอายเจ้าของภาษาเลย <laughs> แต่ว่าเมื่อวานนี่จอยนะ
นี่บัตรเป็นบัตรร้อยยี่สิบบาทได้
อ๋อเหรอวันนี้
บัตรร้อยยี่สิบบาทครับ
อ๋อดีดีดีมันเนี่ย คนน่าจะเยอะอยู่หรอก คันร้อยยี่สิบมันปะ
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
มันพอดีแล้วนะร้อยสี่มันเยอะไปสำหรับแบบบ้านนอกอ่ะ
ร้อยยี่สิบบาทครับผม ครับราคามิตรภาพเนาะบ่ว่าสิเป็นผู้จัดหมอลำหรือว่าแฟนคลับก็สามารถแบบพึ่งพิงอาศัยอาศัยกันได้ในราคาประมาณนี้ครับพี่น้องผม
เนี่ย อืม เนี่ย
ครับ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ็มร้อยห้าสิบฝา เมื่อวานนี่อ่าพี่ใหม่กับพี่พี่เอ๋พี่พี่ชายกับพี่สาวพี่นี่แหละแกมา
ครับ
เอามาคนละร้อย
มาป่ะครับ
มานี่ประกาศขึ้นนายปีใหม่ อ๋อไม่แปลกหรอก <laughs> เขามาลอยมา
ผมก็เลยบอกอ๋อ
ผู้ยิ่งกันลอยผู้ชายกันลอยมา
ผมก็เลยเห็นแล้วอ๋อผมไม่สมเป็นพระ <laughs> บ่บ่เป็นหยังพี่น้องครับผมทุกคนสามารถลุ้นได้ครับแต่ว่ายิ่งส่งมากก็คือยิ่งมีสิทธิ์มากแค่นั้นเองครับพี่น้องครับแต่การล่อเบิ่งเนาะว่าผู้ใดสิโชคดีครับผมผู้ใดสิโชคดี
<laughs> เอาอันดับ แมน เออ แมน เรียนบอกไหมลองลองเพื่อนบางได้ไหม
อะไรวะครับ
เรียนบอก
เนียนเนียนเนียน
ลงลองเพื่อนบางแห้งอยู่เลย
เนียน
เจ็ดวงบอก
เนียนเนียนครับ
อยากฟังอีลิตดิ
อยากฟังเอา sample นิดนึงเดี๋ยวบ่วอนวัยรุ่นวอนวัยรุ่นมื้อนี้เฮาอยู่อรัญประเทศ
<laughs> วันวัยรุ่นอรัญประเทศนะครับ เอาท่อนนั่นแหละเนาะแต่ละคนทั้งยุคเงยจี้ท่ามันโกเพื่อสราตามสลาข้างเข้า จดเป็น นาแตรกกูแตรกเฮากระปองกระปองเก้าโอ้ยมันนึกโคยมันนี่
แจ็คมา
<laughs> เจียมบอ
ครับผมมาเตยวอนวัยรุ่นกับพระเอกที่นะครับผม
มานะครับมาวอนวัยรุ่นกันนะครับ
นะให้มาเล่าอีสานนครศรี
คนกำลังมวน อ่าไอ้ลองสามมือแรกไอ้สองมือแรกวะเมื่อวานนี้มือที่สามสองมือแรกเขาเพิ่นคือห่วงเต้นแถวว่าเพลงมันมวนเถอะจังไดเพิ่นก็บ่ห่วงเขาเนี่ยสิเขาไม่สนใจคนร้องเลยนะเมื่อวานเนี้ยเป็นเป็นครั้งแรกที่ได้ที่ได้คลิปหน้าเวทีกับเพลงวอนวัยรุ่น
อันข้าเจ้าป้ามมวนไหมไอ้
เพิ่นแบบเพิ่น
ข้าเจ้าป้ามมวน
เขาเต้นดิ้นตายเต้นแบบเอ้าจนว่าเอ้าไม่สนใจเพลงเดี๋ยวคอยจะเปลี่ยนเป็นเพลงเก่า
เอ้ย
คันมาสนใจคอยหลาย
เอาผมวันนี้มาสนใจพระเอกที่น้ำกันครับพี่น้องวอนวัยรุ่นครับอะไรประเทศสระแก้วขอบคุณครับขอบคุณไอที่
ครับขอบคุณครับ เพจวงพี่น้อง น้องแหนมนะครับดำเนินการเพจวงปีนี้นะครับเป็นพิธีกรนำ ดำเนินเพจวงนำ ดี มันจะได้แบบ ไม่หาย
ไม่พอ
มาเลเซีย thank you ได้ไหม
ผมเป็นไล่สดหาเวทีไปเห็นแต่แดนเซอร์ซ้อม
ถึงลิขสิทธิ์อีกมาดิ
มีโชว์อย่างในตลาดไปซองคอตุ่มก็มีแต่อุปกรณ์การแสดงใหม่ๆ
โอ้ย เป็นเครื่องเล่นครับ มันจะแก้ยังไงอ่ะ เราจะต้องใส่ดนตรี
ราคา
ใส่ดนตรีคอมเหรอฮะ <laughs> ว่าจะลงสดไหม อาซิทาซิซาซิง
ในกระแจกข้องแจกข้อง ก็มึงมารับ แค่มือกล้องมาก่อนในเป็นที่เลยพอครับกับเรียบร้อยในการสนับสนุนก็จะเป็นอย่างไรนะครับของเกษตรกร สามารถทำเพื่อประกอบการได้
ที่สิลงสีนะครับ
การกำลังใจใน
คิวที่มันสิบ่เกินกันเด้อีหัวตรงนี้ยาวกว่าอีหัวตรงนี้สั้นกว่าที่ต้องเติมหัวตรงนี้ขึ้นมาอีก เออ ได้เปิดเพลงบัดคลิปแล้ว โสดไหมผู้ชายขี้คร้านเมียอยู่บ้านบ่ให้นอนนำ แต่ก่อนเขียนเฮ็ดหยังบ่เป็นเลยเดะครับ มีน้องน้องช่วยแต่ก่อนน่ะสิเป็นน็อตนภาช่วยแต่งน้องตาองตาอีจั่งซี้ช่วยแต่ง แล้วก็มีบีนะครับ แต่ก่อนแต่ก่อนใส่ขนตาไม่ได้เลย เขียนคิ้วคือเขียนไปทั่ว แล้วทีนี้มาเจอพี่โกโก้ พี่โกโก้ก็เลยสอนเขียนให้นะ พี่โกโก้เนี่ยคือช่างแต่งหน้าพายุศรีสะเกษนะครับ เพิ่นแต่งให้นี่ถามเพิ่นสอนแต่ว่าเพิ่นซัง จนว่าเราอุ๊ยเอาอิหยังเยอะแยะแล้วจั่งซี้ล่ะ มึงมันเป็นเพลงของใครอะเพลงเนี้ย